ครับเป็นพื้นที่ปากช่องเขาใหญ่นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ทำทุเรียนนอกพื้นถิ่นนะครับ อันนี้คือต้นทองหลางน้ำนะครับ ที่เรา นำก้าพันธุ์มาจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็นำกิ่งพันธุ์มาจาก ภาคกลางนะครับ โดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับ มาปลูกที่อำเภอปากช่องเขาใหญ่นะครับ เราปลูกต้นทองหลางน้ำนะครับ ร่วมกับต้นทุเรียนเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ อันนี้ทุเรียนนะคือพันก้านคือพันก้านยาว ต้นนี้คือหมอนทองนะครับ เราปลูกระยะ ระยะชิดครับสี่เมตร แล้วก็มีต้นทองหลางเป็นพืชพี่เลี้ยงห่างจาก ต้นทุเรียนนั้นประมาณไม่เกินห้าเมตรนะครับ ลักษณะทรงพุ่มนะครับ เราจะมีการแต่งกิ่งทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสมาชิกที่บอกว่าถ้าปลูกชิดเกินไปจะทำให้ทุเรียนไม่โตนะครับ จากการสังเกตจากการที่เราทำมาทดลองแล้วทดลองเล่านะครับ สังเกตแล้วสังเกตเล่าผลปรากฏว่าทุเรียนมีการเจริญเติบโตดีทั้งคู่นะครับ ลักษณะรากนะครับ โครงสร้างของรากทองหลางนะครับ เขาจะกระจายไปทั่วทั้งพื้นพื้นพื้นดินทั้งแปลงเลยครับ รากส่วนใหญ่ครับจะวิ่งเข้าไปในโคนต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งไม่มีความกระทบกระเทือนกับต้นทุเรียนนะครับ และที่สำคัญก็คือทำให้บรรยากาศหรือว่ากายภาพของสวนนะครับ มีความร่มรื่นนะครับ และสิ่งที่เราได้รับนะครับ ก็คือนั่นก็คือวินเบรกนะครับ ก็คือลมนะครับ โดยโซนนี้ก็คือเป็นเป็นพื้นที่หลังเต่าครับ ลมจะพัดแรงมากนะครับ ใบทองหลางนะครับ กิ่งและใบทองหลางนั้นก็จะเหมือนวินเบรกนะครับทำให้ลม จากทวีความรุนแรงก็มีการลดความรุนแรงลงครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่ปลูกต้นทุเรียนร่วมกับต้นทองหลางครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะทำให้ต้นทุเรียนนั้นเกิดการชะงักงานหรือว่ามีการเจริญเติบโตน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นปลูกไปเลยครับ นึกอะไรไม่ออกให้ปลูกต้นทองหลางครับ ขอบคุณครับ